เย็นนี้เชฟเปรี้ยวปากอยากจะกินอะไรแซ่บๆขึ้นมาอีกแล้วครับ เลยมาทำยำรวมมิตรวุ้นเส้นง่ายๆกันดีกว่า เริ่มต้นนำวุ้นเส้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมลงไปลวกน้ำร้อนก่อนเลยครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะ ต่อไปก็นำกุ้งลงไปลวกเลยครับ ตามใจชอบเลยครับ จะมากน้อยกี่ตัวก็แล้วแต่เลย อ่ะ ลวกสุกแล้วก็พักไว้ก่อนเลยครับ เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป หนึ่งร้อยกรัมครับ นำลงไปรวนให้สุกเลยครับ ถ้าน้ำแห้งไปก็หยอดน้ำลงไปอีกเล็กน้อยครับ จะได้มีความชุ่มฉ่ำ น้ำของหมูที่ออกมาก็จะมีรสชาติหวานมากๆเลยนะครับ เมื่อนำไปยำเนี่ย พักไว้แล้วมาทำน้ำยำกันเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ สองช้อนโต๊ะครับ น้ำกระเทียมดองอีกสองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลเคี่ยวอีกสองช้อนโต๊ะครับ ก็คือเอาน้ำตาลปี๊บมาละลายกับน้ำนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวอีกสามช้อนโต๊ะครับ พริกจินดาแดงอีกสิบห้าเม็ดครับ นำไปโขลกมาก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับที่รวนไว้ครับ ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ตามด้วยวุ้นเส้นที่ลวกแล้วลงไปอีกครับ ตามด้วยกุ้งที่ลวกแล้วอีกครับ แล้วก็ปูอัด โอ้โห น่ากินแล้วครับ หอมแขกซอยอีกประมาณครึ่งลูกครับ มะเขือเทศอีกหนึ่งลูกครับ หั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะครับ คราวนี้ก็เริ่มคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เส้นที่รัดตัวอยู่ก็จะคลายๆออกมาหมดแล้วนะครับ เอาให้ทั่วเลยครับ โอ้โห เริ่มเริ่มน้ำลายสอกันมาแล้วใช่ไหมครับ อีกแป๊บหนึ่งครับ ตามด้วยขึ้นช่ายซอยนะครับ เพิ่มกลิ่นหอมขึ้นมาเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห น่ากินมากๆ นี่แหละครับ โอ้โห เย็นนี้รอดตายแล้วครับเชฟ น้ำเย็นๆอีกสักสองขวดครับ เข้ากันเข้ากัน เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากๆครับ เวลาเปรี้ยวปากขึ้นมาก็ลองทำกินกันดูครับ อร่อยแน่นอนครับ ไปแล้วครับ